สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับวันนี้มาพบกับการรีวิวตัวละครใน map ของ Anime Defender ครับสำหรับวันนี้ครับพี่จะพาน้องๆมาชมตัวละครตัวนี้กันครับตัวละครตัวที่ทุกคนคิดว่าเป็นตัวละครที่มี Blessing สวยที่สุดครับสำหรับตัวละครตัวนี้ครับฟรีเรนครับฟรีเรน หรือในชื่อของใน map ของเราคือ Elf Hero นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับตัวละครฟรีเรนตัวนี้ครับเลเวล 60 ครับ แล้วก็เป็นตัว shiny ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ buff ที่ดีที่สุดของเกมครับ buff 0.1 buff ALMIGHTY One นะครับ แล้วก็ stat การโจมตีครับ damage เป็น B ครับ แล้วก็ cooldown เป็น A ลบครับ ก็ระยะเป็น A ลบ ไป เราไปชมการรีวิวตัวละครใน map กันเลยนะครับ ก็ตามผมที่มาเลยครับไปมาครับน้องๆ ตอนนี้พี่ได้ทำการฟาร์ม เงินเสร็จแล้วครับมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวฟรีเรนครับตัว สวยของเราครับมาเรามาเริ่มกันเลยฟรีเรนครับมีค่าวางอยู่ที่ 1,350 ครับวางเริ่มต้น damage อยู่ที่ 4,590 ครับ cooldown 6.2 ก็วงครับอยู่ที่ 20.4 ครับการโจมตีเป็นแบบ Circle AOE ครับ นี้น่าจะเป็นการปล่อยท่าอะไรสักอย่าง มาดูดิ ปล่อยพลังนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอัพขั้นที่2กัน อัพขั้นที่2ครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 9,313 ครับ cooldown 6.2 วงการโจมตีอยู่ที่ 21.6 ครับ ยังเป็น5การโจมตีเหมือนเดิมครับ ใช้คาถาปล่อยพลัง เรามาอัพขั้นที่3ครับ ก็จะมีท่าการโจมตีใหม่ครับชื่อว่า Demon God Killing มาเรามาดูกัน ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 18,897 ครับ cooldown 8.5 แล้วก็วงการโจมตีเป็น 22.8 มาดูว่า เป็นยังไง คิดอยู่เหมือนกันนะครับ เอามา เรามาอัพขั้นที่4กัน ขั้นที่4ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 24,297 ครับ cooldown ที่ 7.7 ครับวงการโจมตีอยู่ที่ 22.8 ครับ รูปแบบการโจมตีวงนะครับยังเป็นแบบ Circle AOE นี่เราไม่ต้องดูนะครับว่าตีกี่ฮิตตีกี่ฮิต นี่ก็ปล่อยแสงเลยครับ มา เรามาดูอัพขั้นที่ 5 กันอัพขั้นที่ 5 การโจมตีครับมีท่าโจมตีใหม่ครับชื่อว่า Despairing Magic ครับรูปแบบการโจมตีครับเป็น Full AOE ครับวงเป็นแบบ ระยะกว้างมากครับ 25.2 เลยทีเดียวแล้วก็ damage 37,794 ครับ cooldown อยู่ที่ 10.8 โอ้โห น้องเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอฟเฟกต์อลังการเหลือเกิน ดูใหม่อีกครั้งครับ เป็นเหมือนปล่อยพลังรวบรวมพลังแล้วก็ เล่นทั้ง map เลย เอามาเรามาอัพขั้นที่ 6 กัน ขั้นที่ 6 ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 4496 ครับ cooldown 10.1 วงการโจมตีเป็น 25.2 เอามาครับ ขั้นที่ 7 ครับ การโจมตีครับ มีรูปแบบการโจมตีใหม่ครับ Destructive Lightning ครับ อ่ะ เรามาดู อ่ะเอาละครับ รูปแบบการโจมตีวงยังเป็น Circle AOE ครับ damage เป็น 40,000 ครับ 5,896 ครับ cooldown 10.8 วงการโจมตี 26. โหดเอาเรื่องเหมือนกัน ปล่อยสายฟ้าครับ เป็นการปล่อยสายฟ้าเข้าหาศัตรู ให้ดูแล้ว ก็ไปแล้วก็ปล่อยสายฟ้า ให้ดูกันชัดๆอีกครั้งครับ กดขึ้นครับ ปล่อยสายฟ้า มา รีวิวต่อไปครับ มาอันนี้มาอัพขั้นที่ 8 ครับ อัพขั้นที่ 8 damage เพิ่มขึ้นเป็น 53,994 ครับ cooldown อยู่ที่ 10.8 แล้วก็ระยะการโจมตีที่ 27.6 ยังเป็นแบบ Full AOE นะครับ มา อันนี้เรามาต่อกันที่ขั้นที่ 9 ครับ ขั้นที่ 9 ครับ จะมีท่าใหม่มาอีกแล้วครับ ก็คือ Hellfire Summoning ครับ เอาดูดิ มันจะเป็นการอัญเชิญอะไรมาหรือ อ่ะ ครับผม นี่คือขั้นที่ 9 ครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 63,414 ครับ cooldown 9.3 วงการโจมตีเป็น 28.8 ครับ วงการโจมตีรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนเป็นแบบ Circle AOE แล้วก็เดี๋ยวนะ รูปแบบการโจมตีเป็นแบบ อัญเชิญครับ อัญเชิญเหมือนอัญเชิญลูกไฟลงมามั้งครับ มา อ๋อ ใช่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 ครับอ่านออกมา อัญเชิญไฟมา อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นที่ 10 กัน ขั้นที่ 10 ครับ ขั้นที่ 10 รูปแบบการโจมตีจะเป็นแบบ Circle AOE อยู่ครับ damage เป็น 70,000 ครับ 193 ครับ cooldown 9.3 แล้วก็วงการโจมตีอยู่ที่ 30 ครับ ต่อไปเรามาอัพขั้นที่ 11 ครับ ขั้นที่ 11 มีรูปแบบการโจมตีมีท่าใหม่ครับ ก็คือ The High of Magic เรามาดูกัน โอเค รูปแบบการโจมตีนี้ครับ The High of Magic นะครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 94,490 ครับ cooldown 10.8 แล้วก็วงการโจมตีอยู่ที่ 32.4 เฮ้ย มันมีอะไรอยู่ข้างบน เดี๋ยวเรามาดูกัน เหมือนเสกลูกบอลสีดำลูกบอลเพลิง แล้วก็พุ่งเข้าใส่ใช่ไหมไอ้ที่อยู่ในวงก็คือสลายไปเลยใช่ไหม จริง ๆ ด้วยเหมือนดูดเข้าไปในหลุมดำอะไรประมาณนั้นนะครับ น่าจะประมาณนั้น เนี่ยมันดูดเข้าไป ไปดูอีกครั้งนะครับ โอเคครับ ขั้นนี้เรามาอัพขั้นที่ 12 น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ มา โอเคครับสำหรับฟรีเรนครับ อัพขั้นสุดท้ายครับ damage จะอยู่ที่สูงสุด 100,000 ครับ 7,988 ครับ ดาวที่ 10.1 แล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่ 32.4 ครับ โอ้โห ก็โหดเอาเรื่องเลยนะฮะ ว่าโหดใช้ได้ มาดูว่ามันมีการ น้องๆคิดว่ายังไงครับสำหรับตัวฟรีเรนในตัวนี้สำหรับ buff ALMIGHTY ครับ คิดเห็นกันอย่างไรติชมกันมาได้ครับ แล้วก็ฝากขอบคุณน้องๆทุกคนครับที่มารับชมคลิปของ ที่ทำการรีวิวตัวละครใน map ของ Anime Defender จนกว่าจะพบกันใหม่ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาติดตามครับ ขอบคุณมากครับผม